สวัสดีค่ะ ในช่วงที่ผ่านมามีคนไข้หลายคนมาถามหมอโยโกะว่าเราจะสามารถทำการลดน้ำหนักด้วยวิธีการ IF ได้หรือไม่ปลอดภัยหรือเปล่า แล้วก็มันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในวันนี้ค่ะหมอโยโกะก็จะมาเล่าเรื่อง สาม ข้อที่ควรรู้ก่อนจะทำ IF ให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ IF คืออะไรแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ IF ค่ะย่อมาจากคำว่า Intermittent Fasting ค่ะ แปลว่าการอดอาหารเป็นช่วงๆ จุดเด่นของการลดน้ำหนักด้วยวิธีนี้ ก็คือเราจะยังสามารถรับประทานอาหารได้อยู่ แต่ว่าจะถูกจำกัดด้วยช่วงของเวลาค่ะ เช่นว่าเวลานี้ถึงเวลานี้สามารถทานอาหารได้ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงนี้ถึงช่วงนี้จะไม่สามารถทานอาหารได้นะคะ โดยในช่วงที่เราอดอาหารค่ะ ร่างกายจะสามารถเผาผลาญไขมันที่มีอยู่ในร่างกาย ทำให้สามารถลดระดับไขมันในเลือด แอล ดี แอล หรือว่าไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วยนะคะ ส่งผลให้ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหรือว่าหลอดเลือดสมองได้ค่ะ และนอกจากนี้แล้วยังสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้สูงเกินไป เป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีความเสี่ยงกำลังจะเป็นโรคเบาหวานด้วยนะคะ และจากการศึกษาวิจัยยังพบอีกว่าในช่วงที่เราอดอาหาร ร่างกายจะมีการซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่มีการสึกหรอค่ะ ทำให้ลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งต่างๆในอนาคต ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคอัลไซเมอร์ และทำให้อายุยืนขึ้นด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ การทำ IF ค่ะ จะทำให้น้ำหนักลดลงได้ เพราะว่าเราทานอาหารได้ในช่วงเวลาที่น้อยลงต่อวัน และยังสามารถลดเส้นรอบพุงได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง การทำ IF มีกี่วิธีอะไรบ้าง ในปัจจุบันมีวิธีการทำ IF มาตรฐานอยู่ สาม วิธีค่ะ วิธีที่หนึ่ง คือวิธี สิบหกต่อแปด หมายความว่าในหนึ่งวันที่มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะอดอาหารอยู่ สิบหก ชั่วโมง และเราจะทานอาหารอยู่ แปด ชั่วโมง โดยเราสามารถเลือก แปด ชั่วโมงที่เราจะทานอาหารได้ โดยปรับตามลักษณะการใช้ชีวิตของเราค่ะ ยกตัวอย่างเช่นบางท่านอาจจะเลือกเป็น สิบหก แปด แบบรับประทานอาหารในช่วง เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น หมายความว่าในช่วง เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เราก็สามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติ แต่ว่าในช่วงหลังจาก ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปจนถึง เก้าโมงเช้าอีกวันหนึ่ง เราจะไม่รับประทานอาหารเลยนะคะ แต่ว่าในช่วงที่เราอดอาหารนี้นะคะ เราจะยังสามารถรับประทานเครื่องดื่มต่างๆได้อยู่ค่ะ โดยมีข้อแม้ว่าจะต้องเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำเปล่า หรือว่าเป็นชากาแฟที่ไม่ผสมน้ำตาล หรืออาจจะเป็นน้ำศูนย์แคลอรี่ได้นะคะ วิธีที่สองค่ะ เรียกว่าวิธี eat stop eat หมายความว่ากิน หยุดแล้วก็กินค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ใน เจ็ด วันค่ะ เราจะต้องเลือกมาอยู่ สอง วัน เป็น สอง วันที่ไม่ติดกันนะคะ ว่าเป็นใน สอง วันเนี้ยเราจะไม่รับประทานอาหารอะไรเลยสักอย่างค่ะ แต่ว่าเหมือนเดิมนะคะ เครื่องดื่ม ที่ไม่มีพลังงานหรือว่าพลังงานน้อยแต่ยังสามารถทานได้อยู่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราเลือกวันอังคารและวันศุกร์เป็นวันที่เราจะไม่ทานอะไรเลย นั่นก็หมายความว่าวันจันทร์พุธพฤหัสเสาร์แล้วก็อาทิตย์ทานอาหารได้ปกติ แต่ว่าวันอังคารกับศุกร์เนี่ยต้องไม่ทานอะไรเลยนะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่เท่าไหร่เพราะว่าดูจะค่อนข้างโหดไปค่ะ และวิธีที่สามค่ะ เรียกว่าวิธีห้าต่อสอง หมายความว่าในเจ็ดวันนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยค่ะ จะมีอยู่สองวันที่เรารับประทานอาหารในปริมาณแคลอรี่ที่จำกัดค่ะ ก็คือว่าในสองวันเนี่ยเราจะทานอาหารจำกัดเพียงแค่ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันค่ะ ส่วนส่วนวันอื่นๆ ก็สามารถทานอาหารได้ตามปกตินะคะ ซึ่งวิธีที่สามนี้จะต่างจากวิธีที่สอง ก็คือว่าวิธีที่สามเนี่ยก็จะยังทานอาหารได้อยู่ในสองวันนั้นนะคะ แต่ว่าทานได้น้อย แต่ถ้าเกิดเป็นวิธีที่สองเนี่ย eat stop eat ก็คือสองวันนั้นเนี่ยทานอะไรไม่ได้เลยสักอย่างค่ะ และข้อควรรู้ข้อสุดท้ายเกี่ยวกับการทำ IF คือข้อควรระวังในการทำ IF ค่ะ การทำ IF จะไม่แนะนำในคนที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ คือดัชนีมวลกายน้อยกว่า สิบแปด หรือในผู้ที่กำลังให้นมบุตรอยู่ หรือผู้ที่ตั้งครรภ์ หรือผู้ที่วางแผนกำลังจะตั้งครรภ์ จะไม่แนะนำเลยนะคะ ส่วนผู้ที่เป็นโรคเบาหวานเดิมอยู่แล้ว อันนี้อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอเบาหวานที่รักษาด้วยอยู่ว่าจะสามารถทำ IF ได้หรือไม่ แล้วก็จะปรับการทำ IF เป็นอย่างไรค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำ IF สามารถเม้นถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมอโยโกะจะมาตอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะ